สาม
เพื่อนๆทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพปฏิสันถารครูค่ะ
ใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้า
เพื่อนๆทั้งหมดลุกขึ้นยืนเพื่อต้อนรับคุณครูค่ะ
นิ่ง โน้ม ลุก นิ่ง พนมมือ
เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครูค่ะ
มอง ยิ้ม พูด ไหว้ สวัสดีครับคุณครู หนูเคารพคุณครูครับ เพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนครับ
สวัสดีค่ะ นักเรียนแกนนำโรงเรียนรักษาศีลห้าทุกคนนะคะ คุณครูเองก็สัญญาว่าจะตั้งใจสอนอย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถเช่นกันค่ะ เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู นิ่ง ย่อ นั่ง นิ่ง
หนูขออนุญาตกลับไปนั่งที่ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ